สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่ต้องบอกว่าร้อนระอุมากๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นก็คือความขัดแย้งตรงชายแดนไทยกัมพูชา ที่มันประทุขึ้นมาเอ่อค่อนข้างเร็วแล้วก็รุนแรงมาก ข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ยมาจากหลายแหล่งเลยนะครับ ทั้งรายงานข่าวภาคสนาม บทวิเคราะห์จากสื่อต่างประเทศ แล้วก็มีเอกสารสรุปสถานการณ์เชิงลึกด้วย เป้าหมายของเราวันนี้คงไม่ใช่แค่มาสรุปข่าวว่าเกิดอะไรขึ้น แต่จะมาลองประติดประต่อภาพใหญ่ดูว่า เบื้องลึกเบื้องหลังจริง ๆ แล้วเนี่ย อะไรคือชนวนของเรื่องนี้กันแน่ครับ
ใช่เลยค่ะ ประเด็นเรื่องชนวนนี้น่าสนใจมากนะคะ เพราะถ้าเรามองแค่ผิวเผินเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนแค่การกระทบกระทั่งกันตามแนวชายแดน ซึ่งก็เอ่อเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ แต่ข้อมูลที่เรามีอยู่ตอนนี้มันชี้ให้เห็นว่าครั้งนี้มันต่างออกไป มันมีทั้งเรื่องการเมืองภายในของทั้งสองประเทศที่กำลังแบบว่าเปราะบางอยู่ แล้วก็มีเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ของมหาอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ยังไม่นับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจมหาศาลที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังอีกนะคะ การคุยกันวันนี้จะเหมือนเราค่อยๆ พลิกดูไพ่แต่ละใบที่อยู่ในมือของทุกฝ่ายเลยค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันที่ไพ่ใบแรกเลยดีกว่าครับ จุดที่ทำให้เรื่องนี้มันระเบิดออกมาจริง ๆ คือถ้าจะให้เข้าใจว่าทำไมมันถึงบานปลายขนาดนี้ เราคงต้องย้อนกลับไปดูที่เอ่อประกายไฟแรกกันก่อน
ประกายไฟแรกจริง ๆ มันเริ่มจากการปะทะกันเล็ก ๆ ที่สามเหลี่ยมมรกตค่ะ ช่วงปลายเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนั้นมีทหารกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งนาย สถานการณ์ก็เริ่มตึงเครียดขึ้นมา
แต่ยังไม่ถึงจุดเดือด
ใช่ค่ะ ยังไม่ถึงจุดเดือดจนกระทั่ง เดือนกรกฎาคม เหตุการณ์ที่ทหารไทยสามนาย ไปเหยียบทุ่นระเบิดสังหารบุคคล พี เอ็ม เอ็น สอง ในวันที่ สิบหก แล้วก็ ยี่สิบสาม กรกฎาคม อันนั้นล่ะค่ะคือจุดเปลี่ยนของจริง โดยเฉพาะกรณีของพลทหารธนพัฒน์หุยวัน ที่ต้องสูญเสียข้อเท้าซ้ายไป มันสร้างแรงกระเพื่อมทางความรู้สึกในสังคมไทยรุนแรงมากค่ะ
แล้วประเด็นเรื่องทุ่นระเบิดนี่ผมจำได้ว่ามันมีรายละเอียดที่น่าสนใจซ่อนอยู่ด้วยใช่ไหมครับ ไม่ใช่แค่โศกนาฏกรรมธรรมดา
ใช่เลยค่ะ และนี่คือจุดที่ทำให้หลายฝ่ายเริ่มมองว่ามันมันไม่ใช่เรื่องปกติแล้ว เพราะจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าทุ่นระเบิดที่ทหารเราเหยียบ เป็นของใหม่เอี่ยมเลยนะคะ
อ๋อ
ผลิตในรัสเซียไม่ใช่ทุ่นระเบิดเก่าสมัยสงครามเย็นที่ตกค้างอยู่ในพื้นที่
ไม่ใช่ของเก่าที่เคยเจอกัน
ไม่ใช่เลยค่ะ ประเด็นนี้เลยกลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่กองทัพไทยใช้ในเวทีระหว่างประเทศเลยว่า มันไม่ใช่เหตุบังเอิญ แต่เป็นการ เอ่อจงใจนำยุทโธปกรณ์ใหม่เข้ามาวางในพื้นที่พิพาท ซึ่งมันเปลี่ยนสถานะจากการกระทบกระทั่งไปสู่การยั่วยุอย่างเต็มรูปแบบเลยค่ะ
เหมือนเป็นการส่งสารสารที่ชัดเจนมาก แล้วในขณะที่ชายแดนกำลังร้อนเป็นไฟ การเมืองในกรุงเทพเองก็ก็วุ่นวายไม่แพ้กันเลยใช่ไหมครับ มีเรื่องคลิปเสียงหลุดออกมาในช่วงเวลาใกล้ๆกันพอดี
เป็นพายุที่ซัดเข้ามาพร้อมกันสองลูกเลยค่ะ ในขณะที่ทหารกำลังบาดเจ็บล้มตายที่ชายแดน อยู่ๆก็มีคลิปเสียงสนทนาที่อ้างว่าเป็นของอดีตนายก แพทองธารชินวัตรคุยกับฮุนเซนหลุดออกมา
อ่าฮะ
คือเนื้อหาในคลิปอาจจะไม่สำคัญเท่ากับผลกระทบของมันนะคะ มันทำลายความเชื่อมั่นของสาธารณชนต่อรัฐบาลในตอนนั้นแบบย่อยยับเลย แล้วก็กลายเป็นอาวุธทางการเมืองให้ฝ่ายตรงข้ามใช้โจมตีเรื่องความสัมพันธ์ที่ที่ใกล้ชิดเกินไประหว่างผู้นำไทยกับกัมพูชา สถานการณ์ตอนนั้นเรียกได้ว่าวิกฤตซ้อนวิกฤตจริง ๆ ค่ะ
พอภาพเป็นแบบนี้แล้วผมเริ่มเห็นแล้วว่าทำไมการตอบโต้หลังจากนั้นถึงได้รุนแรงแล้วก็เด็ดขาดมาก มันเหมือนมีแรงกดดันจากหลายทิศทางเหลือเกิน
ถูกต้องเลยค่ะ หลังจากเหตุการณ์ทุ่นระเบิดกับคลิปเสียงเนี่ย สถานการณ์ก็ดิ่งลงเหวอย่างรวดเร็ว ฝ่ายกัมพูชายกระดับการโจมตีด้วยการยิงจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้ามาในเขตไทย
ครับ ซึ่งภาพที่เราเห็นตามสื่อคือมันไม่ได้ตกในค่ายทหารอย่างเดียว
ใช่ค่ะ มันไปโดนเป้าหมายพลเรือนเต็มๆเลย ทั้งปั๊มน้ำมันปตท ทั้งร้านสะดวกซื้อในอำเภอกันทรราช จนมีผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บ การโจมตีเป้าหมายพลเรือนแบบนี้มันคือการข้ามเส้นที่ยอมรับไม่ได้ค่ะ
และการตอบโต้ของไทยก็รุนแรงไม่แพ้กันเลย กองทัพอากาศส่ง เอฟ สิบหก ขึ้นบินทันที เพื่อโจมตีฐานที่มั่นของกัมพูชา ผลลัพธ์คือประชาชนกว่า สองแสน คนต้องทิ้งบ้านเรือนอพยพหนีตาย มันกลายเป็นสงครามย่อยๆไปเลย
แล้วถ้าเราซูมภาพออกมาดูการเมืองไทยในตอนนั้นอีกนิดนึงนะคะ จะยิ่งเข้าใจการตัดสินใจที่แข็งกร้าวของไทยมากขึ้น ช่วงเวลานั้นคือช่วงเปลี่ยนผ่านทางการเมืองครั้งสำคัญเลย อดีตนายกแพทองธารถูกสั่งพักงาน แล้วก็กำลังเข้าสู่กระบวนการถอดถอน
อ่าฮะ
ทำให้นายอนุทิน ชาญวีรกูล ก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ท่ามกลางวิกฤตศรัทธาทางการเมือง แล้วก็วิกฤตความมั่นคงที่ชายแดนอีก
มารับเผื่อร้อนสองลูกพร้อมกันเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ บทวิเคราะห์หลายชิ้นเลยมองตรงกันว่า สถานการณ์นี้มันมันเหมือนเป็นบททดสอบภาวะผู้นำของคุณอนุทินโดยตรง
ที่จะต้องแสดงความความแข็งกร้าวออกมา
ถูกต้องค่ะ ต้องชัดเจนไม่ประนีประนอม และที่สำคัญคือไม่ยอมให้ใครมาแทรกแซงเพื่อสร้างความเชื่อมั่นกลับคืนมา แล้วก็เพื่อเอ่อแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลชุดใหม่นี้แตกต่างจากชุดก่อน ที่โดนตั้งคำถามเรื่องความสัมพันธ์กับผู้นำกัมพูชามาตลอดค่ะ
พอการสู้รบมันบานปลายขนาดนี้ แน่นอนว่าต้องมีผู้เล่นระดับโลกกระโดดเข้ามาในสมการนี้ด้วย และดูเหมือนว่าแต่ละคนก็มีสไตล์ อการเข้าหาปัญหาที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ
แตกต่างกันแบบคนละขั้วเลยค่ะสหรัฐอเมริกาในยุคประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็มาในสไตล์ที่คาดเดาได้ คือดังและเร็ว
ครับ
ทรัมป์โทรศัพท์สายตรงถึงผู้นำทั้งสองประเทศเลย แล้วก็ใช้โซเชียลมีเดียของตัวเองเป็นเครื่องมือ
ทวีตข้อความ
ใช่ค่ะ ทวีตข้อความเรียกร้องให้หยุดยิงทันที พร้อมกับทิ้งไพ่ขู่เรื่องการขึ้นภาษีการค้า เป็นการทูตแบบนักธุรกิจที่เน้นผลลัพธ์ระยะสั้น ตรงไปตรงมา
ในขณะที่อาเซียนก็เกลียมก็มาเป็นคนกลาง
ใช่ค่ะ โดยมีมาเลเซียเป็นประธานก็พยายามทำหน้าที่ตามกลไกปกติไป
แต่ผู้เล่นอีกคนที่น่าจับตาที่สุดกลับเคลื่อนไหวเงียบกว่ามาก นั่นก็คือจีนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จีนใช้วิธีที่ตรงกันข้ามกับสหรัฐโดยสิ้นเชิง หรือที่ในวงการทูตเขาเรียกว่าการทูตเงียบหรือ quiet diplomacy จีนไม่ได้ออกสื่อ ไม่ได้ทวีตข้อความ แต่ทำงานอยู่หลังฉากอย่างหนักเลย มีการเป็นเจ้าภาพจัดประชุมสามฝ่ายอย่างไม่เป็นทางการที่เซี่ยงไฮ้ แล้วก็ส่งทูตพิเศษผู้ช่ำชองอย่างเติ้งซีจุน บินไปมาระหว่างกรุงเทพกับพนมเปญอยู่หลายรอบ
อืม
วิธีการของจีนเลยไม่ได้เน้นการหยุดยิงเฉพาะหน้า แต่เน้นการสร้างสภาวะที่เอื้อให้ทั้งสองฝ่ายกลับมาคุยกันได้ในระยะยาว แล้วก็พยายามรักษาเสถียรภาพของภูมิภาค ซึ่งเป็นเหมือนสวนหลังบ้านของตัวเองเอาไว้ค่ะ
ในข้อมูลที่เรามีระบุว่าจีนอยากจะหนุนสถาบันกษัตริย์กัมพูชาให้มีบทบาทมากขึ้น เพื่อคานอำนาจตระกูลฮุน แต่ฟังดูแล้วมันเสี่ยงมากเลยนะครับ ที่จะไปแทรกแซงการเมืองภายในของพันธมิตรตัวเองแบบนั้น จีนได้อะไรที่คุ้มค่ากับความเสี่ยงขนาดนั้นหรอครับ
เป็นคำถามที่ตรงประเด็นมากค่ะ เพราะนี่คือแก่นของเกมที่ซับซ้อนที่สุดในวิกฤตครั้งนี้เลย บทวิเคราะห์จากหลายแหล่งแม้กระทั่งจากฝั่งจีนเองนะคะ ชี้ว่าจีนไม่ได้มองวิกฤตครั้งนี้ว่าเป็นปัญหา แต่มองเป็นโอกาสที่จะจัดระเบียบอำนาจในกัมพูชาใหม่ให้เป็นประโยชน์กับตัวเองในระยะยาวมากขึ้น
อ๋อ ที่ต้องทำแบบนั้นมีเหตุผลหลักๆ อยู่ สาม ข้อค่ะ ข้อแรกคือการตอกย้ำจุดค้ำยันทางยุทธศาสตร์หรือ strategic foothold กัมพูชาคือพันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดของจีนในอาเซียน และเป็นหัวใจของโครงการ หนึ่ง แถบ หนึ่ง เส้นทางหรือ Belt and Road Initiative ในภูมิภาคนี้
ค่ะ แต่การที่อำนาจทั้งหมดไปกระจุกตัวอยู่ที่ตระกูลฮุนเพียงตระกูลเดียว มันก็มีความเสี่ยง จีนเลยมองว่าการส่งเสริมให้สถาบันกษัตริย์กัมพูชา โดยเฉพาะพระบาทสมเด็จพระนโรดมศรีมุนี ซึ่งมีความสัมพันธ์ที่ดีกับปักกิ่งมาตั้งแต่รุ่นพระราชบิดา ให้กลับมามีบทบาทมากขึ้น จะเป็นการสร้างเสถียรภาพแล้วก็กระจายความเสี่ยงทำให้อิทธิพลของจีนในกัมพูชามั่นคงยิ่งกว่าเดิมค่ะ
เหมือนเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตไม่ได้มองแค่ปัจจุบันอย่างเดียว
ถูกต้องค่ะ ส่วนเหตุผลข้อที่ สอง ก็ตรงไปตรงมามาก คือการปกป้องผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจมหาศาลของตัวเอง
อืม
จีนเป็นนักลงทุนรายใหญ่ที่สุดในกัมพูชา มีโครงการเมกะโปรเจกต์มูลค่าหลายหมื่นล้านดอลลาร์ ไม่ว่าจะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษที่สีหนุวิล หรือทางด่วนเชื่อมพนมเปญกับท่าเรือน้ำลึก ความขัดแย้งหรือความไม่สงบใด ๆ ก็ตาม คือฝันร้ายของนักลงทุน จีนถึงต้องทำทุกอย่างเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยเอาไว้
ครับ
และข้อสุดท้ายคือการสร้างภาพลักษณ์ในเวทีโลกค่ะ การที่จีนสามารถเข้ามาเป็นผู้ไกล่เกลี่ยความขัดแย้งนี้ได้สำเร็จ มันคือการประกาศบทบาทของตัวเองในฐานะ มหาอำนาจผู้สร้างสันติภาพในภูมิภาค เป็นการแข่งขันกับอิทธิพลของสหรัฐโดยตรงเลย
พอพูดถึงเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนแล้ว มันมีอีกประเด็นที่น่าสนใจมาก คือการที่ไทยตัดสินใจโจมตีเป้าหมายบางแห่งที่เป็นเอ่อศูนย์ call center หรือศูนย์สแกมเมอร์ในฝั่งกัมพูชา เรื่องนี้มันไปเกี่ยวกับเกมของมหาอำนาจสองขั้วนี้ด้วยไหมครับ
เกี่ยวข้องอย่างมากเลยค่ะ และนี่คือการเดินเกมที่ชาญฉลาดของฝ่ายไทย เป็นกลยุทธ์ที่เรียกว่า ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวอย่างแท้จริง
<laughs> ครับ
นกตัวแรกคือการตอบโต้ทางการทหารทำลายที่มั่นของกัมพูชา แต่นกตัวที่สองซึ่งอาจจะสำคัญกว่า คือการทำลายเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ ที่สร้างความเสียหายให้คนไทยมหาศาล และที่สำคัญคือ มันเป็นการโจมตีเครือข่ายทางการเงินของกลุ่มผู้มีอิทธิพลในกัมพูชา ที่อยู่เบื้องหลังธุรกิจสีเทาเหล่านี้ด้วย
อย่างเช่นกรณีแคสิโนของตรีเพียบที่เป็นบุคคลที่ถูกสหรัฐขึ้นบัญชีคว่ำบาตรอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ การเลือกโจมตีเป้าหมายแบบนี้ มันสร้างความชอบธรรมให้ปฏิบัติการของไทยในสายตานานาชาติขึ้นมาทันที เพราะต้องไม่ลืมว่าเหยื่อของแก๊งสแกมเมอร์พวกนี้ไม่ได้มีแค่คนไทย
จริงด้วย
แต่มีทั้งชาวจีนและชาวอเมริกันจำนวนมาก การที่ไทยเข้าไปถล่มรังของอาชญากรเหล่านี้ จึงเป็นสิ่งที่ทั้งสหรัฐและจีนต่างก็พอใจ แม้แต่แสดงออกไม่ได้ก็ตาม มันทำให้เสียงคัดค้านการโจมตีของไทยในเวทีโลกเบาลงไปมาก เพราะไม่มีใครอยากจะออกมาปกป้องศูนย์รวมของอาชญากรอยู่แล้วค่ะ
กลายเป็นว่าปัญหาอาชญากรรมยุคใหม่ มันถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือในความขัดแย้งทางทหารได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ทีนี้มันมีอีกปัจจัยหนึ่งที่เหมือนเป็นน้ำมันราดกองไฟมาตลอด นั่นก็คือกระแสชาตินิยมที่ถูกปลุกขึ้นมาอย่างหนักในทั้งสองประเทศ
ประเด็นเรื่องชาตินิยมนี่สำคัญมากค่ะ เพราะมันเป็นเชื้อไฟที่ทรงพลังที่สุดในความขัดแย้งลักษณะนี้ และมันถูกใช้ได้ผลมาก เพราะมันไปแตะเรื่องที่อ่อนไหวที่สุดสำหรับคนทั้งสองชาติ นั่นคือประเด็นเรื่องดินแดน แล้วก็บาดแผลทางประวัติศาสตร์กรณีปราสาทพระวิหารที่ยังไม่เคยจางหายไปไหน
แล้วมันถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองได้อย่างไรครับในสถานการณ์นี้
บทวิเคราะห์หลายชิ้นชี้ตรงกันว่ารัฐบาลทั้งสองฝั่ง ต่างก็ใช้สื่อในมือเพื่อโหมประโคมข่าว สร้างภาพของศัตรูร่วมกันขึ้นมา เพื่อปลุกเร้าความรู้สึกรักชาติของประชาชน
อืม
ซึ่งมันมีประโยชน์ทางการเมืองมหาศาล เพราะมันช่วยเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาการเมืองภายในที่ตัวเองกำลังเผชิญอยู่ได้เป็นอย่างดี ฝั่งไทยก็มีวิกฤตเปลี่ยนผ่านรัฐบาล ฝั่งกัมพูชาก็มีแรงกดดันภายใน การสร้างวิกฤตที่ชายแดนทำให้ผู้นำทั้งสองฝ่ายได้สวมบทบาทผู้นำยามสงคราม ที่ลุกขึ้นมาปกป้องอธิปไตยของชาติ ซึ่งเป็นภาพลักษณ์ที่ขายได้เสมอในทางการเมืองค่ะ
ประเด็นเรื่องชาตินิยมนี้น่าสนใจ เพราะมันเหมือนเป็นน้ำมันราดกองไฟเลยนะครับ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้ผู้นำทั้งสองฝ่ายตกอยู่ในสถานการณ์ที่ แบบว่าลงจากหลังเสือได้ยากด้วยหรือเปล่าครับ
ลงได้ยากมากค่ะ เพราะเมื่อคุณปลุกกระแสชาตินิยมขึ้นมาแล้ว คุณจะแสดงท่าทีอ่อนข้อไม่ได้อีกต่อไป เพราะจะถูกประชาชนในประเทศมองว่าทรยศทันที สิ่งนี้สะท้อนออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนที่สุดผ่านเงื่อนไข สาม ข้อ ที่ฝ่ายไทยยื่นต่อกัมพูชาในเวทีเจรจาของอาเซียน
เพื่อแลกกับการหยุดยิง
ใช่ค่ะ เงื่อนไข สาม ข้อนั้นก็คือ ข้อแรก ไทยยืนยันว่ากัมพูชาต้องเป็นฝ่ายประกาศหยุดยิงก่อน ในฐานะผู้ริเริ่ม
ครับ
ข้อ สอง การหยุดยิงนั้นต้องเกิดขึ้นจริงในสนามรบ ตรวจสอบได้ไม่ใช่แค่ประกาศลอยๆ และข้อสุดท้ายที่สำคัญมาก คือกัมพูชาต้องเข้ามาร่วมมือในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่นำมาวางไว้อย่างจริงจัง
อืม
เงื่อนไขเหล่านี้ถ้าดูเผินๆก็สมเหตุสมผล แต่ในทางการทูตแล้วมันคือการยื่นคำขาดที่แสดงให้เห็นถึงความไม่ไว้วางใจอย่างสิ้นเชิง เป็นการบอกว่าเราไม่เชื่อคำพูดของคุณอีกต่อไปแล้ว ต้องมีการกระทำที่พิสูจน์ได้เท่านั้น ซึ่งมันก็เป็นการส่งสารไปถึงคนในประเทศด้วยว่า รัฐบาลและกองทัพไทยไม่ได้อ่อนข้อให้ใครค่ะ
พอคุยกันมาถึงตรงนี้ ภาพมันชัดขึ้นมากเลยนะครับ จากตอนแรกที่ดูเหมือนเป็นแค่เรื่องยิงกันที่ชายแดน มันกลายเป็นภาพที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะ มีทั้งเรื่องการเมืองในบ้านเราเองที่กำลังเปลี่ยนขั้ว ไปจนถึงเกมของมหาอำนาจอย่างจีนที่ ที่ไม่ได้แค่อยากให้เรื่องจบ แต่เหมือนจะมองไกลไปถึงการจัดระเบียบอำนาจในกัมพูชาใหม่เลย แล้วก็ยังมีเรื่องธุรกิจสีเทาเข้ามาเป็นตัวแปรอีก
ใช่ค่ะ มันเป็นวิกฤตที่ทุกปัจจัยทั้งเก่าและใหม่ ทั้งประวัติศาสตร์บาดหมาง การเมืองภายใน อาชญากรรมข้ามชาติ และการแข่งขันของมหาอำนาจ ถูกโยนเข้ามาผสมปนเปกันหมด และท้ายที่สุดความขัดแย้งนี้ก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง เพื่อปลุกกระแสชาตินิยม และเสริมสร้างภาพลักษณ์ผู้นำที่แข็งแกร่งของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องค่ะ
เป็นภาพที่น่ากังวลแต่ก็ทำให้เข้าใจสถานการณ์ได้ ลึกซึ้งขึ้นมากครับ
อยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นที่น่าจะชวนให้เราขบคิดกันต่อนะคะ
ครับ
แม้ว่าในที่สุดเสียงปืนจะสงบลงชั่วคราว แต่รากของปัญหานั้นยังคงอยู่ วิกฤตการณ์ครั้งนี้แสดงให้เห็นว่า ข้อพิพาทชายแดนที่ดูเหมือนเป็นเรื่องของสองประเทศ แท้จริงแล้วมันคือกระดานหมากรุกของมหาอำนาจ และเป็นเวทีของการเมืองภายในไปพร้อมๆกัน คำถามที่น่าจับตาต่อไปจึงไม่ใช่แค่เรื่องเส้นเขตแดน แต่คือการเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจภายในกัมพูชาเอง อิทธิพลของตระกูลฮุนที่ผูกขาดมาอย่างยาวนาน จะยังคงมั่นคงเหมือนเดิมหรือไม่ และสถาบันกษัตริย์ที่ได้รับการสนับสนุนอย่างเงียบๆจากจีน จะสามารถกลับมามีบทบาทสำคัญทางการเมืองได้อีกครั้งหรือไม่ อนาคตและเสถียรภาพของทั้งภูมิภาคในระยะยาว อาจจะขึ้นอยู่กับคำตอบของคำถามนี้ก็เป็นได้ค่ะ